รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พิจิตรเลอเลิศ กำเนิดบุรุษ เป็นถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ ต่างรู้ความใน ทางใต้เหนือ หลายคน ต่างเชื่อ ว่าใช่
จัดการสนุก ทุกทุกคณะ แข่งเรือยาวประเพณี ไม่มีป่วนปัน จัดการทุกปี เทือกเรือคู่ขี้รักใคร
โชว์เลยเป็นไง ของไว้อย่างงี้ พระเครื่องดี หลวงพ่อเงิน จังหวัดใกล้ไกลเลื่อมใสเหลือเกิน ไม่มีใครเมินเก่าใหม่
เพลิดเพลินบึงสีไฟ หากไปกับแฟน ไปเที่ยวแล้วแสนหันษา ไปชมเชิดชู กับหมูมัชชาจระเข้สี่ขาควักไขว่ ไปแล้วไม่เพ้อ เพ้อไผ มีศูนย์รวมใจ หลวงพ่อเพชร ศักดิ์สิทธิ์เหลือล้นใครบนสำเร็จ หนุ่มไม่ได้ พูดเท็จสาไทย รสเด็ดส รสเด็ด รสเด็ดเกินคาดค่ะ รสเด็ด คาดรสชาติไม่ขม คือรสเด็ดส้มท่าคอย รสชาตินั้น หวานไม่น้อยนิยมไม่ย่อยผลใหญ่
เศรษฐกิจเจริญเกินร้อย เขาเจ้า อร่อยรือเรื่อง พิจิตรเราฟู ฟูเฟือง เจริญรุ่งเรืองหลั่งไหล
สองมือกราบไหว้ รู้ไหมล่ะว่าเป็นตำนานเมืองชาละวัน พิจิตรเมืองนี้มีตำนานมีแก้งรำพันเพอไพ
นายกอบจ ท่านก็เจาะจงช่วยเสริมส่งทั้งสิ้น ให้วัฒนธรรม ประจำถิ่นเป็นศาสตร์นาฏศิลป์สดใส ท่านชาติชายเจียมศรีพงศ์ประสงค์ไม่ผิด ท่านให้เครดิตกับเด็ก ลิเก รุ่นหลัง พลังเล็กๆมีงานเชิญเช็คเรียกใช้ ท่านชาติชายเสริมเกรดด้านเศรษฐกิจ มาเที่ยวพิจิตรติดใจ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการอบจ.ขอบอกนะคะ วันนี้เราเปิดลิเก รายการมาด้วยลิเกเด็กนะคะ คณะรวมดาวเด็กจากจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะ ที่มาร้องคำขวัญประจำจังหวัดพิจิตรในรายการของเราวันนี้นะคะ รายละเอียดเนื้อหาสาระในรายการอบจ.ขอบอกของเรานะคะ ยังน่าสนใจเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราพูดคุยกับคุณชาติชายเจียมศรีพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรอยู่กับเราในรายการค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับคุณศิรินาถสวัสดีครับพี่น้องที่ชมทางสทท
ค่ะเมื่อสักครู่เปิดรายการมาด้วยลิเกเด็กคุณผู้ชมอยากทราบแล้วนะคะถึงการสนับสนุนเพราะว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะดูแลน้องๆเหล่านี้
นะครับ ครับ ใช่ครับ เป็นยังไงฮะเปิดด้วย
ค่ะ ประทับใจมาก
คำคำขวัญเมืองพิจิตรนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในนั้นก็มีรายละเอียดตั้งแต่ ข้าวสาร นะครับข้าวสารอร่อยส้มโอนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินนะครับ มีค่อนข้างครบนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตได้ได้เรียนอย่างนี้นะครับ ยุวชนเหล่านี้เขาก็เป็น ศิลปินที่กำลัง กำลังจะเติบโตนะครับ แล้วก็พ่อแม่เนี่ยเป็นศิลปินที่เป็นครูให้เขา
ค่ะ
นะครับ ผมได้ฟัง มาประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยก็นึกติดใจว่า ยุวชนเหล่านี้เขาเป็นยุวชนที่เขาเขามี อะไรอ่ะ มี ที่เขาได้ถ่ายทอดมาจาก
ใช
จาก
่
ครูก็คือพ่อแม่คณะลิเกเนี่ย เขาถ่ายทอดแล้วเขารับได้ดีกว่าเราครับ อยู่ๆเนี่ยผมจะไปนั่งร้องลิเกอย่างเงี้ย
ไม่ได้นะ
เขามี จิตวิญญาณด้วยนะครับ
ใช่ เขาเห็นมาตั้งแต่เด็ก ๆ เห็นคุณพ่อคุณแม่ร้องรำทำเพลงแบบนี้เขาก็ซึมซับแล้วก็ใจรักด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผมผมขออนุญาตเรียนอย่างนี้นะว่า สังคมเมืองพิจิตรเนี่ยนะครับ เป็นสังคมที่ มีความหลากหลายนะครับ จริงๆเรามีจารีตประเพณีเรามีวัฒนธรรมนะครับเรามีอะไรที่หลายๆอย่างเนี่ยที่จะต้องมาสนับสนุนส่งเสริม ยุวชนและเยาวชนเหล่านี้ซึ่งจะเป็นประชาชนในอนาคตเนี่ยนะครับ ชมรมศิลปินลิเกของจังหวัดพิจิตรเนี่ยมีประมาณสามสิบกว่าคณะนะครับ ซึ่งสามสิบกว่าคณะเหล่านี้ ถ้าเขาเนี่ยได้มีโอกาสไปเล่น ตามสถานที่ต่างๆนะครับทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัดเนี่ยนะครับถ้าเราได้ยกคุณภาพของเขาเนี่ย ปกติเนี่ยลิเกเล่นคณะหนึ่งก็ สองหมื่น สามหมื่น นะครับ ถ้าเราได้ยกคุณภาพเขาเนี่ยนะเราจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับยกคุณภาพเขาเนี่ยสักคณะละสักห้าหมื่น อย่างน้อยๆนะฮะหกหมื่น เจ็ดหมื่นเนี่ยนะครับเขาก็ออกไปเล่นการแสดงตามพื้นที่ต่างๆนำรายได้เหล่านั้นเนี่ยเข้ามาที่ชุมชนลิเกของเขา ครับนำรายได้มาก็คือหนึ่ง เขาจะต้องซื้อ พวกอาหารกับข้าว่
ใช
นะฮะทุกทุกวัน
อุปโภคบริโภค
สองเนี่ยเขาจะต้องส่งลูกไปโรงเรียน เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจของของชมรมลิเกที่เขามา นำให้กับชุมชนเช่นอำเภอตะพานหินและก็อำเภอเมืองเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ที่ที่คงจะต้องส่งเสริม เพราะว่าถ้าเราไม่คิดนะวันนี้นะครับ ศิลปินลิเกจะค่อยๆหายไปหายไป
ถดถอยไปเรื่อย
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีมีงานเช่นงานขึ้นบ้านใหม่
ๆค่ะ
งานบวชงานแต่งนะครับแม้กระทั่งงานวัดเนี่ย
งานบวชงานแต่ง ค่ะ
ลิเกเนี่ยเป็นศิลปินอีกชิ้นหนึ่งที่ที่ที่คนเนี่ยชอบมานั่งดู
สมัยก่อนนี่คือไปปูผ้ารอชมลิเกกันเลยงานวัดต่างๆ
ครับ ผมผมไม่อยากเห็นลิเกไปเล่นตามท้องตลาดถ้าเรามานั่งเก็บสตังค์นะครับซึ่งเขามีฝีมือนะครับแล้วก็เขามีมันสมองในการที่จะคิดค้นในเรื่องของเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะครับ
อืม
ก็อยากจะส่งเสริมให้ เป็นอีกสาขาหนึ่งนะครับที่ที่ที่ในฐานะที่จังหวัดพิจิตรเนี่ยเรามีศิลปินลิเกเป็นเป็นจำนวนมากนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตรงนี้ก็เลยนำมาเสนอให้กับพี่น้องที่ที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับเพราะว่าปัจจุบันถ้าเราจะอาศัยปัญหาอาชีพอย่างเดียวเนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ถ้าเขาใครถนัดอะไรที่ที่ที่สามารถทำได้เนี่ยผมคิดว่าคงจะต้องส่งเสริมครับ
ส่งเสริมไปเรื่อยๆนะคะแล้วตอนนี้ที่พิจิตรเป็นยังไงบ้างคะท่านน้ำท่าฝนฟ้าตกลงมาเหลือเกินมีน้ำท่วมบ้างไหมคะ
ครับ เมื่อ เมื่อเมื่อคืนได้ดูข่าวทางหลายช่องนะครับ
ค่ะ
ที่กรุงเทพพระมหานครเนี่ยถนนบางเส้นมีปัญหาในเรื่องของของน้ำท่วมขังเช่นถนนนวมินทร์นะครับรถที่อยู่บนท้องถนนเนี่ยน้ำเข้าไปในรถนะครับซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็เหมือนกันครับผมอย่างนี้ฮะคิดว่าเดือนนี้เราอยู่ในเดือนตุลาซึ่งเป็นปีที่เป็นเดือนที่ที่ข้าราชการต่างๆเนี่ย
ค่ะ สิ้นปีงบประมาณ
ได้เคลื่อนย้าย
ค่ะ
นะจังหวัดแต่ละจังหวัดก็มีข้าราชการทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยมาดำรงตำแหน่งนะครับก็เรียนว่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยถ้าเราคิดว่าน้ำปีที่แล้วเป็นยังไงตั้งโจทย์ไว้ก่อนครับปีที่แล้วเนี่ยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์มีนาเมษาเนี่ยเราประสบในเรื่องของภัยแล้ง
แล้งรุนแรง
แต่ปีนี้ช่วงต่อระหว่างเดือนเอ่อเดือนกันยาตุลา
กันยาตุลา
วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับพายุไต้ฝุ่นเมกีที่ขึ้นที่ประเทศไต้หวันก็มาสร้างผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยในทวีปเอเชียนะครับแต่ว่าของเราเนี่ยช่วงนี้เราอยู่ในช่วงของไอ้ไอ้พายุที่ยังไม่เข้ามาก็คือความความกดอากาศต่ำเรียกว่าความกดอากาศต่ำก็จะมีก็จะมีฝนตกเนี่ยภาคเหนือกับภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะ พิจิตรได้รับผลกระทบไหมคะ ค่ะ
นะฮะเป็นบางช่วงเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้ถึงวันที่เก้าเนี่ยก็จะมีฝนเนี่ยตกมาภาคเหนือกับภาคเหนือตอนล่างก็จะทำให้พื้นที่บางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ
เช่นน้ำยมบางพื้นที่นะครับแม่น้ำน่านบางพื้นที่ซึ่งซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของภาคเหนือตอนล่างเนี่ยก็จะคล้ายๆจะจะล้นตลิ่งนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันจะไม่มีผลกระทบนู่นแหละครับแม่น้ำเจ้าพระยาแต่ว่าช่วงนี้จะต้องคิดว่าน้ำที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
บริหารจัดการอย่างไร
เราจะบริหารจัดการยังไงที่จะเริ่มตรงนี้นะครับ
<laughs> เป็นโจทย์ที่ท้าทายนะคะท่าน
เพราะว่าในปีที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าผลกระทบจากภัยแล้งเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจมากมาย
ใช่
จังหวัดพิจิตรเนี่ยมีผลกระทบมากกว่าจังหวัดอื่นๆเพราะว่าเป็นพื้นที่พื้นที่ท้องกระทะแล้วคนส่วนใหญ่
ข้าวก็ปลูกไม่ได้
เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำนาเมื่อคนส่วนใหญ่ของจังหวัดเนี่ย เจ็ดถึงแปดสิบ ไม่สามารถที่จะมีรายได้สิ่งต่างๆที่ตามมาก็คือ รายได้จาก การทำ นาปลูกข้าวปลูกผักปลูกพืชสวนเนี่ยไม่มี ไม่มีรายได้ก็ทำให้ปัญหาตามมาคือปัญหาอาชญากรรมแต่ว่า ปีที่ผ่านมาเราควบคุมกันดีนะมันก็มีแต่ว่ามีน้อย ปัญหาอาชญากรรมปัญหาด้านเศรษฐกิจมันจะเป็นลูกโซ่สัมพันธ์ไปหมดเลยเพราะนั้นเนี่ย
สังคมครอบครัว
ผมราเรียนว่าปีนี้นะครับ แต่ละ จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยการบริหารการจัดการน้ำผมต้อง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 คิดอีกห้าเดือนข้างหน้านะครับ
ค่ะ
น้ำที่มีอยู่ในพื้นที่เช่นแหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยซึ่งซึ่งผมได้มีทีมงานของศูนย์บริหารการจัดการน้ำเนี่ย ก็จะต้องลงไปดูว่า ผังน้ำที่เราเคยคิดกันว่า แต่ละหน่วยงานเนี่ยเราไปขุดลอกแหล่งน้ำนะครับตอนนี้เรามีแหล่งน้ำแล้ว
ค่ะ
เราทำอย่างไงให้ผังน้ำเหล่านี้เนี่ยในอนาคตได้มา เจอเชื่อมโยงกัน
เชื่อมโยงกันอืม
แล้วก็เช่นกันครับช่วงนี้เนี่ยประตูระบายน้ำแต่ละประตูเนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเขตของชลประทาน ไม่ว่าจะอยู่ในเขตของพื้นที่ที่ทรัพยากรน้ำดูแล ไม่ว่าจะอยู่ในเขตของ ที่สาธารณประโยชน์เนี่ยประตูระบายน้ำ เราคงจะต้องลงไปดูว่ามันสามารถที่จะ กักเก็บน้ำ ได้มากน้อยเพียงไร
ใช่
เพราะถ้าเราปล่อยน้ำไปเฉยๆ มันก็
เสียประโยชน์นะคะ
สูญเสียประโยชน์นะครับ
ก็ต้องดูเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำของจังหวัดพิจิตรต่อไปนะคะแล้วก็
ผมผมเข้าใจว่าอย่างนี้ครับในเรื่องของการที่เข้ามาดูเรื่องของน้ำเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ภายในวันที่ เก้าเนี่ยฝนก็ จะเริ่มหมด
ค่ะ
แล้วช่วงนั้นก็คงจะต้องเริ่ม มีอากาศหนาวขึ้นมา ช่วงนั้นอากาศจะเปลี่ยนแปลงเราเกิดเป็นคนไทยตอนนี้นะครับหรือไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราไปทำลายธรรมชาติกันเยอะ ธรรมชาติเริ่มกลับ
เอาคืนละ เริ่มกลับคืนเราแล้วนะคะ
ธรรมชาติเริ่มเริ่มกลับเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องตั้งหลักให้ดีว่า
ค่ะ ตั้งรับกันให้ดีเลย
ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอย่างไรนะครับ เราจะต้องยอมรับสถานการณ์ช่วงนั้นให้ได้ โดยที่เรานั้นจะต้องมีอะไรระบบของการแก้ปัญหานะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าส่วนหนึ่งเนี่ยในเรื่องของพื้นที่ที่เราเข้าไปดูแลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เช่นเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมีปัญหาอำเภอสากเหล็กบางพื้นที่น้ำไหลมาจาก จังหวัดเพชรบูรณ์จากจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยนะครับ ผักตบชวา ก็ไป กั้นทางน้ำ
ค่ะ ขวางทางน้ำไหลไม่ได้
ก็ต้องเอาก็ต้องเอารถรถเนี่ยรถรถแบ็คโฮเนี่ยไปช่วยเปิดทางน้ำ
ค่ะ
เพื่อไม่ให้น้ำนั้นไปท่วมพื้นที่อายุอาศัยหรือพื้นที่ธุรกิจของของของพื้นที่ต่างๆส่งไปหลายพื้นที่ครับไม่ว่าจะเป็นบึงนารางนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอวชิระบารมี
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอเมืองไปหลายพื้นที่ไปแก้ปัญหาก็คือเราไปเนี่ยนะครับไปเปิดเส้นทางน้ำเนี่ยที่ที่มันท่วมขังนะครับ
ค่ะ
เมื่อมันท่วมขังแล้วเนี่ยทำยังไงให้น้ำเนี่ยไหล
ไหลได้สะดวก
ลง ลำน้ำให้ได้สะดวกนะครับเพราะนั้นเนี่ยในในอนาคตเองผังน้ำที่ที่ผมพูดในครั้งแรกเนี่ยก็คงจะต้อง
ค่ะ
เข้าไปดำเนินการ ให้อย่างมีรูปธรรมครับและหลายหน่วยงานเนี่ยต้องลงมาตระหนักแล้วครับผมก็ก็พยายามที่จะรวบรวมข้อมูลเหล่านี้ นำไปให้กับพื้นที่ต่างๆนะครับ หรือเช่นเรามาออกทางสททวันนี้ซีดีต่างๆเนี่ยเอาไปออกให้ชมว่าการแก้ปัญหาเนี่ยณวันนี้เรายังคิดว่าน้ำเนี่ยเป็นน้ำอุทกภัย
ค่ะ
แต่ว่าอีกห้าเดือนเนี่ยมันจะเป็นปัญหาคือ
ก็จะเป็นแรงต่อ
ภัยแล้ง
ใช่
ต้องดูตรงนี้ให้ได้แล้วก็ในเรื่องของปฏิทินของการทำนาเนี่ยนะครับพี่น้องเขาเขาทราบดีแล้วครับว่าข้าวเนี่ย กี่เดือนจะเกี่ยวกี่เดือนจะลงมือเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการกักเก็บน้ำเนี่ยก็มีส่วนสำคัญ อีกเรื่องหนึ่งครับที่มีความสำคัญคือในปัจจุบันเนี่ย ปลาที่เราใช้บริโภคเนี่ยเริ่มน้อยลงนะครับ ผมพยายามรณรงค์นะครับให้
เห็นที่ผ่านมาปล่อยปล่อยปลาหมู
มีการเพาะพันธุ์ปลา ครับไม่ว่าจะเป็นปลาหมูปลามีเกล็ดปลา ซึ่งอยู่ในท้องถิ่นเหล่านั้นนะครับซึ่ง
เป็นโปรตีนราคาถูก
ถ้าถ้าถ้าเราเนี่ยไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะมากๆนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะมีน้ำเนี่ย
ค่ะ
นำไปนำไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะมากๆเนี่ยมันก็จะแพร่พันธุ์นะครับแพร่พันธุ์เสร็จแล้วเนี่ยในช่วงของอีกสักสี่ห้าเดือนเมื่อน้ำเนี่ยเริ่มที่จะลดน้อยลงหรือในช่วงนี้
ค่ะ
เขาก็สามารถที่จะไป จับพันธุ์ปลานั้นมาบริโภคซึ่งซึ่งซึ่งปลานั้นน่ะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
นั้นเนี่ยในเรื่องของพื้นที่เหล่านี้เนี่ยถ้า